สี่ครับ วันนี้ครับเมื่อวานพี่มาเขาไม่ได้ดูโชว์ เนี่ยเสร็จแล้วลงไปเขาบอกจะไปนั่งดูครับผม <laughs> เอ้ยติดกระดุมเลย หายเงี้ยว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวปลดใหม่อีกรอบนึงครับ โอเคครับมาถึงช่วงเวลา ที่ ผมชอบแล้วก็สำคัญนะครับผม มีใคร อยากไปหลังเวทีถ่ายรูปกับผมไหมครับ โอเคครับผม เมื่อวานอ่ะเรา Lucky Draw 1 ต่อ 1ไป20 คนใช่ไหมครับผม วันนี้เอาแค่10 คนเลยจริงๆไหม ไม่ครับมันจะได้แบบ คือจะได้ดูรู้จริงๆครับว่า ใครเป็นคนดีทำดีมาตลอดชีวิต เราไปวัดดวงกันจริงๆดีไหมครับทุกคน ทำไมฮะดีอ่ะ15ไหม ใครผัดกะเพราเนี่ย20เหมือนเดิมนะ20นะครับผม52ไม่ได้ครับ ถ้างั้นเราจะนั่งจับอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงเลยครับ โอเคครับผมนะประมาณ เอา10เธอ วัดดวงกันวัดดวงกัน ถ้างั้นเราปล่อยชุบกันไหม ใครจะเป็นตัวแทนอากาเซ่มาปล่อยชุบกับผมครับผม ถ้าคุณชนะโอเค20ใบครับถ้าคุณแพ้ผม10ใบนะโอเคป่ะ ผมว่าปล่อยยิงฉุบเนี่ย ควรจะเป็นคุณแม่เปล่านะครับเพราะว่า เขามีประสบการณ์ชีวิตเยอะกว่า ใครเป็นคุณแม่ครับ ไม่ใช่คุณแม่เอ้ยซื่อสัตย์ดีมากเลยชอบอ่ะ คุณแม่เอาคุณแม่โอ้คุณแม่มากๆครับได้ครับผม คุณแม่เป่ายิงฉุบ3ตาหรือตาเดียวครับ3ตานะถ้าเกิดชนะถ้าคุณแม่ชนะก็เป็นตัวแทนของอากาเซ่ทุกคนในวันนี้นะครับผม20ใบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณแม่แพ้นะครับผม <laughs> ผมจะจับ10ใบนะครับโอเคไหมฮะ คุณแม่อยากถ่ายรูปด้วย อยากถ่ายรูปหรือได้ถ่ายรูปนะครับ ขอถ่ายรูปด้วย ก็ต้องดูดวงคุณแม่ครับ โอเคนะครับคุณแม่ไปชมนะครับผม ไม่ต้องอย่าบนครับ เดี๋ยวผมแพ้นะครับผม เป่ายิงชุบ สามตาสามตาสามตาผมยังมีโอกาสนะ สามตานะครับคุณแม่ เป่ายิงชุบโอ้ ออกคอร์สเหมือนกันนะครับผม เป่ายิงชุบ เดี๋ยวทำไม happy กันจังเลยเนี่ย ไม่สามตาผมอาจจะแบบชนะอีกสองตาก็ได้ไง ผมไม่รู้ที่ไทยเขายังไงนะแต่ที่เกาหลีเขาจะจนกว่าจะได้3คะแนน เราวัดดวงกันจริงๆไหมคุณแม่ ขอให้คุณ ถ้าเกิดคุณแม่ได้3ตาจริงๆได้25ใบเลย เป่ายิงชุบโอ้ย โอเคครับเชิญเอาลงเลยครับผมเชิญเลย ผมกลัวเดี๋ยวมี delay โชว์ครับผมก็ไม่ โอเคนะครับขอเสียงให้กับคุณแม่ด้วยนะครับ มันจะได้อย่างนี้นะ โอเคหมุนก่อนนะครับผม โอเค25คนนะครับ มาดูกัน โซนแรกของวันนี้นะครับผมโอ้ แต่โซนนี้ไม่ค่อยออกมาเมื่อวานเลย VIPAR ครับ VIPAR นะครับผม Row A ครับทุกคน ดูตั๋วของตัวเองให้ดีๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครได้เนี่ยก็ ส่งสัญญาณให้รู้หน่อยนะครับผมโอเค VIPAR นะครับผม Row A นะครับเลขที่นั่ง2037ครับ นั่นแหละคุณ มีไหมครับ มีแล้วครับผมโอเคยินดีด้วยนะครับ คนที่สองนะครับผม คนที่ครับไอ้คนนี้ไม่เห็นบอกคนที่สองนะครับโซน F4 ครับ F4 อ้าวอยู่ข้างหลังแล้วครับผม Row M ครับ เลขที่นั่ง18ครับผม F4 ยินดีด้วยครับทุกคนครับที่ลมพัดนี่มันเป็นลมฝนหรือเปล่าเนี่ย งานเข้าแล้วแป๊บเดียว <laughs> ใจเย็นๆครับ S4 ครับ Row M Row M นะครับเลขที่นั่ง4ครับ โอเคยินดีด้วยนะครับผม เฮ้ยฝนมาจริงๆ โอเค VIPAL ครับ Row A นะครับผม เลขที่ 459 ครับ ยินดีด้วยนะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับการส่งสัญญาณนะครับผมรู้เลย โอเคโอเคครับคนต่อไปนะครับผมก็อยู่ VIPAR ครับ เอานี้ได้เยอะนะ Row A นะครับผมเลขที่ 0855 ครับ ยินดีด้วยนะครับผมโอเค โอเค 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 มาครับ โซน BR ครับผม Row A นะครับผมที่นั่ง 0441 ครับ
ของเราเหมือนจะขึ้นด้วย5หรือ3ใช่ไหม
โอเคยินดีด้วยนะครับผมถ้าเกิดไม่มีบอกนะครับ โอเคครับผมโซนต่อไปนะครับผม BL ครับ
86ก็ต้อง85ปกติได้ไง
Row A นะครับผมเลขที่ 5901 ครับ ฝนตกแล้วเหรอ ใครไปปักตะไคร้อีก ไม่มีนะ โอเค โซน BL ครับ Row A นะครับผมเลขที่ 2955 ครับ โอ้กรี๊ดดังมากขอบคุณมากครับผม โซนต่อไปมีโซนไหนยังไม่ได้ครับ โอเค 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 โซน BR ครับ Row A นะครับผมเลขที่ 2670 ครับ โอเค โอเค โซนต่อไปนะครับผมโซน AR ครับผม Row A นะครับเลขที่ 0454 ครับ โอเคยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันหลังเวทีนะ โอเคโซนต่อไปครับ AR ครับ Row A นะครับผมเลขที่ 1061 ครับ อ่ะหมุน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 โอเคโอเค ผมกลัวฝนมันจะตกมันลมมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆผมไม่บินครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง โซน VIPAR ครับ Row A นะครับผมเลขที่1676ครับ1676ยินดีด้วยนะครับผม มาครับเรามาต่อกันเรื่อยๆนะ เฮ้ยวันนี้ทำไมได้มอนไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ยโอเค VIPAR ครับ Row A นะครับผมเลขที่1943ครับ ยินดีด้วยนะครับผมอยากเอาอันลึกๆหน่อยนะ โซน AR ครับ วันนี้มาบนกันทั้งโซนเลยใช่ไหม Row A ครับเลขที่1429ครับ ขอโทษนะครับ1425ครับ1425ครับ1429ไม่ได้พี่ขอโทษด้วยนะครับผมเฮ้ยฟ้าผ่าแล้ว1425ครับโอเค1425ทุกคนเราเตรียมตัวก่อนไหมหายใจไม่ฝนไหม หรือว่าเราเปลี่ยนไปด้วยกันเลยไหม โอเคนะโอเคโซน AL ครับ Row A นะครับผมเลขที่0661ครับ ยินดีด้วยครับโอเค เหลืออีก10ท่านนะครับผมโซน BR ครับ Row A ครับ แล้วก็เลขที่3676ครับ เฮ้ยผมกลัว เฮ้ยทำไมมันแรง อะไรนะครับ เขาผ่านไปเฉย อ๋อผ่านไปเฉยโอเคขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมโซน BR ครับ โอเค Row A นะครับผมเลขที่3463ครับ ผม เอาดีที่สุดแล้วนะครับผม โซน AL ครับ Row A ครับเลขที่1110ครับ เลขดี โอเค โซน W3 ครับ W3 งานเข้าแล้ว ไม่ใช่ฝนไม่ใช่ฝนโอเค W3 Row T ครับเลขที่10ครับ อันนี้ไม่ใช่ฝนนะครับผมอันนี้มันกองอยู่ข้างบนจากเมื่อวานฝนเมื่อวาน ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ โอเคโซน S4 ครับ Let's see Row I ครับ ที่นั่ง 13 ครับ